สนับสนุนโดย
เครื่องยนต์ ควายทอง นิสสันซิลฟี่ รองเท้า แกมโบ
เข้าสู่ช่วงแตกประเด็นนะครับวันนี้เราเริ่มกันที่ความคืบหน้ากรณีไปพบเสือโคร่ง6ตัวครับอยู่บนดาดฟ้าอพาร์ตเมนต์ชั้น 5 ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับทั้งหมด 6 ตัวเนี่ยนะครับก็มีพ่อแม่คู่หนึ่งแล้วก็มีลูกๆอีก 4 ตัวครับเจ้าหน้าที่ล่าสุดแบ่งการจัดการออกเป็น 2 กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือเจ้าลูกๆ 4 ตัวเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังเดินทางเข้าไปเพื่อที่จะไปเจาะเลือดพวกมันนะครับแล้วก็ตรวจพิสูจน์ DNA ว่าเป็นลูกของพ่อแม่พันธุ์จริงหรือไม่ครับหลังจากที่ตรวจพิสูจน์แล้วนะครับก็จะส่งทั้ง 4 ตัวเนี่ยไปดูแลที่อุทยานเพาะพันธุ์สัตว์ป่าเขาประทับช้างจังหวัดราชบุรีส่วนตัวพ่อกับตัวแม่ล่าสุดเจ้าของที่ เราได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นเจ้าของที่แท้จริงเนี่ยบอกกับเรานะครับว่าเตรียมที่จะส่งพ่อแม่พันธุ์2ตัวนี้ไปอยู่ในสถานที่ที่เตรียมไว้จะทำเป็นสวนสัตว์ย่านรังสิตครับ คุณผู้ชมครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเสือ6ตัวไปอยู่บนดาดฟ้านั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมครับไม่ว่าจะเรื่องของสภาพแวดล้อมในการเลี้ยงดูนะครับมันเป็นสัตว์ป่าครับไปเอาไปไว้ในที่แคบๆได้อย่างไรแล้วที่สำคัญเจ้าหน้าที่บอกกับเรานะครับว่านี่น่าจะเป็นลักษณะของขบวนการเตรียมที่จะส่งออกไปขายต่างประเทศเพราะมูลค่าของมันถ้าไปอยู่ในจีนไปอยู่ในเวียดนามนั้นจะเพิ่มสูงขึ้นเท่าตัวนะครับไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
ชุมชนที่หนาแน่นไปด้วยตึกรามบ้านช่อง ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยโดยรอบ มีผู้เช่าส่วนใหญ่เป็นสาวโรงงานที่ทำงานย่านนวนคร แต่ผู้อยู่อาศัยส่วนใหญ่ก็ทราบว่ามีการเลี้ยงเสือไว้บนดาดฟ้าของอพาร์ตเมนต์ที่พวกเขาอาศัยอยู่ แต่ไม่มีใครกล้าพูด เพราะเจ้าของเสือเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ย่านนี้ทั้งหมด
บอกไม่ถูกอะพี่ <laughs> ก็ตกใจ ตกใจมากกว่า ก็เห็นตัวใหญ่ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน ค่ะ ส่วนมากจะตกใจมากกว่า ไม่คิดว่าจะตัวใหญ่ขนาดนี้
ชาวบ้านบอกเพียงว่ามีการเลี้ยงเสือมานานแล้ว ตัวแรกๆชื่อไอด้วนและจูเนียร์ตัวใหญ่กว่า 150 กิโลกรัม แต่น่าจะถูกขายไปแล้ว การเลี้ยงเสือโคร่งลายเบงกอลซึ่งมีน้ำหนักตัวมากกว่า 100 กิโลกรัมแบบที่เห็นอยู่นี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ตั้งอยู่บนอพาร์ตเมนต์ค่ะ สถานที่ก็ไม่เหมาะสมที่จะเป็นที่อยู่ของเสืออยู่แล้วนะคะ เพราะที่นี่ไม่ใช่ป่า และที่สำคัญนะคะ จะต้องมีการตรวจสอบว่าที่นี่มีใบอนุญาตในการครอบครองเสือซึ่งเป็นสัตว์สงวนที่ถูกต้องหรือไม่ค่ะ เมื่อปี 2546 มีการเปิดให้ขอใบอนุญาตครอบครองสัตว์สงวน เจ้าของอพาร์ตเมนต์ฤทธิ์บัณฑิต ได้ไปขออนุญาตครอบครองเสือ เมื่อเปรียบเทียบอายุเสือที่ยึดได้ น่าจะมีอายุเกิน 9 ปี นับจากใบขออนุญาต แต่เสือที่ยึดได้กลับมีอายุเพียง 3 ปีกว่า และยังมีการตั้งข้อสังเกตว่าเสือตัวเล็กไม่น่าจะใช่ลูกตามที่เจ้าของกล่าวอ้าง โดยก่อนหน้านี้มีการจับขบวนการชำแหละเสือโคร่งได้ที่บางกรวย บางชัน แก่งคอย และตำรวจเวียดนามยังจับเสือที่คาดว่าน่าจะส่งมาจากไทยได้ด้วย
ตำรวจ
สิ่งแวดล้อมที่เวียดนามได้เมลมาบอกว่ามีการเมลส่วนตัวมาบอกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีการจับ4ตัว นะครับแล้วก็ให้ข้อมูลว่า คนที่นู่นมาซื้อจากแถวนี้ไม่ทราบว่าที่นี่หรือเปล่านะครับโดยดูขนาดแล้วก็น่าจะเท่าๆกับ2ตัวเล็กที่อยู่ตรงนี้ครับ
เสือที่ขายได้ทั้งตัวตั้งแต่หน้าผากหางอวัยวะเพศราคา 50,000 ขึ้นไปอยู่ที่ขนาดส่วนกระดูกแพงสุดได้ตัวละไม่ต่ำกว่า 600,000 บาทรวมทุกส่วนขายได้นับล้านบาทขบวนการจึงอาศัยช่องว่างของกฎหมายเพาะพันธุ์เสือเพื่อธุรกิจหลายเครือข่าย นพกิจ โรจนพัฒน์ถ่ายภาพสุมนาแจวเจริญวงศ์ทีมข่าวสังคมรายงาน
แน่นอนนะครับเรื่องเส้นทางของเสือเราทีมข่าวแตกประเด็นจะติดตามอย่างใกล้ชิดครับมาถึงเรื่องที่น่าภูมิใจนะครับประเทศไทยคุณผู้ชมครับตอนนี้เรากลายเป็นศูนย์กลางของการศึกษาธรรมะของพระสงฆ์ต่างชาติครับ คุณผู้ชมครับเมื่อ2วันก่อนนะครับทีมข่าวแตกประเด็นเราได้ไปร่วมในงานเสวนาที่ทางสสส.เขาจัดขึ้นครับภายในงานผู้ร่วมเสวนานำเสนอผลงานชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นผลงานที่ทำให้สังคมนั้นสงบสุขครับจะสังเกตได้เลยนะครับว่าสังคมจะสงบสุขก็ด้วยการศึกษาพระธรรมครับผลงานชิ้นนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระจากประเทศอินเดียเข้ามาศึกษาพระธรรมในประเทศไทยเพื่อจะนำพระธรรมคำสั่งสอนกลับไปเผยแพร่ที่บ้านเขานะครับเราจึงศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากผลงานชิ้นนี้ครับลงพื้นที่ไปนะครับที่โรงเรียนอนุบาลอุณากูลครับเป็นโรงเรียนอนุบาลร้างอยู่ในชุมชนเมืองเอกจังหวัดปทุมธานีเป็นที่ที่พระสงฆ์จากอินเดียเขาเดินทางเข้ามาใช้ที่นี่เป็นที่พักอาศัยเพื่อศึกษาพระธรรมการเรียนรู้พระธรรมในประเทศไทยของพระสงฆ์อินเดียนั้นเป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณประพิมพันธ์บำรุงศิลป์ครับ
ผู้ประเสริฐที่สุด of the world แห่งโลก
สามเณรที่มาจากประเทศอินเดียทั้ง8รูปนี้กำลังฝึกการฟังพูดอ่านและเขียนวิชาภาษาไทยโดยนางวัลภาสลินอัมภัยจิตอาสารับหน้าที่เป็นครูสอนสามเณรทั้ง8รูปนี้โดยใช้วิธีการสอนถ่ายทอดผ่านทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อให้เข้าใจความหมายที่ตรงกัน
พระชน
สิ้นพระชนม์
Very good. Okay, listen to me.
อย่างวันนี้ก็มีการเรียนการสอนพระพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า จากเดิมนะคะที่นี่นะคะเคยเป็นโรงเรียนอนุบาลนะคะแต่หลังน้ำท่วมเมื่อปลายปีที่ผ่านมาทำให้โรงเรียนอนุบาลแห่งนี้นะคะถูกปิดตัวลงวันนี้นะคะที่นี่จึงถูกปรับเปลี่ยนเป็นสถานฝึกปฏิบัติธรรมนานาชาติที่จะมีการเรียนการสอนทั้งวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษและพระพุทธศาสนาให้กับสามเณรที่มาจากประเทศอินเดีย จากห้องเรียนของโรงเรียนอนุบาล วันนี้ห้องเรียนนี้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นห้องเรียนอย่างง่ายๆ ที่ใช้สอนสามเณรที่เดินทางมาจากประเทศอินเดีย เพื่อศึกษาหลักธรรมคำสอน และการฝึกปฏิบัติของพระสงฆ์ในประเทศไทย อย่างสามเณรโพธิติสสะเคยเดินทางมาประเทศไทยเมื่อ2 ปีก่อน เพื่อศึกษาศาสนาพุทธและสอบนักธรรมตรี และครั้งนี้ก็เดินทางกลับมาประเทศไทยเมื่อ2 เดือนก่อน เพื่อสอบนักธรรมโท
อยากจะสอนพุทธศาสนาที่อินเดีย ถ้า พระพุทธเจ้าเกิดที่อินเดียตอนนี้น้อยมาก อยากจะสอนที่อุบาสกอุบาสิกาที่นู่น
ไม่ต่างจากสามเณรทั้ง8 รูปที่ตัดสินใจเดินทางมาศึกษาศาสนาพุทธที่ประเทศไทย โดยมีเป้าหมายเดียวกัน คือต้องการเป็นพระสงฆ์และนำศาสนาพุทธที่ได้รับที่นี่ไปเผยแผ่ที่ประเทศอินเดีย
มาที่นี้ก็เรียนเสร็จแล้วก็ไปประเทศอินเดีย แล้วก็สอนพระพุทธศาสนา ที่นู้นไม่มีใครสอนครับ มีแต่ พระมันไม่มีสอนอยาก
พระภิกขุ Abhaya Putra บอกว่า สามเณรที่เดินทางมาที่ประเทศไทยนั้นมาจากหลากหลายรัฐในประเทศอินเดีย และเป้าหมายที่ต้องการให้สามเณรมาศึกษาที่ประเทศไทย เพราะเลื่อมใสศรัทธาการฝึกปฏิบัติของศาสนาพุทธ
หนังสือและประวัติศาสตร์เราสอนได้ แต่ พูดถึงการปฏิบัติคนที่จะเรียนเขาต้องเห็นแล้วก็เขาต้องตาม เณรที่ไม่มีประสบการณ์เลย ให้บวชแล้วก็ให้เห็น ประเพณีวัฒนธรรมที่เมืองไทย เขาจะได้สอนต่อ
พระภิกขุ Abhaya Putra ยังตั้งเป้าหมายไว้ว่า จะนำสามเณรจากประเทศอินเดียมาฝึกปฏิบัติให้ได้ถึง 2,000 รูป เพื่อที่ 500 รูปจะสอบให้ได้นักธรรมชั้นสูงสุด เพื่อที่นำหลักธรรมคำสอนที่ได้ไปเผยแผ่พุทธศาสนิกชนที่ประเทศอินเดีย ซึ่งปัจจุบันมีผู้นับถือศาสนาพุทธอยู่ไม่มากนัก กฤษยูโซถ่ายภาพ ประพิมพันธ์บำรุงศิลป์รายงาน
ตามข้อมูลนั้นระบุนะครับว่าไม่ใช่แค่พระจากอินเดียครับยังมีพระจากกัมพูชาลาวแล้วก็บังคลาเทศที่เข้ามาศึกษาพระธรรมในประเทศไทยนะครับทีนี้เราลองมาดูข้อมูลพระในประเทศไทยกันบ้างนะครับตามข้อมูลเราลองไปดูที่พระธรรมทูตครับพระธรรมทูตก็คือพระที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นหน้าที่หลักนะครับปรากฏว่าพระธรรมทูตที่เผยแผ่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ 5,260 รูปนอกจากนี้เราก็มีพระธรรมทูตที่เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ในต่างประเทศอีกจำนวนถึง 1,383 รูปด้วยกันนะครับนอกจากนี้นะครับเรายังมีข้อมูลที่ระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าประเทศไทยเราก็มีพระที่เดินทางออกไปศึกษาพระธรรมนอกประเทศเราเช่นกันนะครับเป็นพระสงฆ์ไทยที่เดินทางออกนอกประเทศศึกษาพระธรรมแล้วเอากลับมาเผยแพร่ในไทยจำนวนต่อปีเนี่ยอยู่ที่ 7,582 รูปครับในขณะที่พระสงฆ์ต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเพื่อศึกษาพระธรรมนั้นก็มีถึง 2,032 รูปนะครับเรื่องนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจครับของประเทศไทยเราที่กลายเป็นศูนย์กลางสำคัญนะครับที่ใช้ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับคุณผู้ชมครับมีรายงานด่วนเข้ามานะครับเป็นภาพข่าวที่เราได้รับมาเมื่อสักครู่นี้ครับในขณะเดียวกันก็ได้ภาพจาก My Report ซึ่งคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาด้วยนะครับเป็นเหตุการณ์4คนร้ายใช้อาวุธปืนปล้นร้านทองครับแล้วมีการดวลปืนกันระหว่างคนร้ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองปรากฏว่าคนร้าย3ใน4ใช้อาวุธปืนเข้าไปบุกปล้นร้านทองจงถาวรในตลาดเทศบาลบ้านฉางนะครับแล้วก็ดวลปืนกันครับหลังก่อเหตุไม่นานนะครับปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ครับแต่ว่าดาบตำรวจนิวัฒน์เสียงวิไลถูกยิงได้รับบาดเจ็บส่วนคนร้ายอีก1คนก็ถูกยิงบาดเจ็บเช่นกันแล้วก็ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าโดยการช่วยเหลือของเพื่อนร่วมแก๊งนะครับขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังปิดล้อมป่าเพื่อที่จะล่าตัวคนร้ายที่เหลืออยู่อีก1คนครับ ทั้งหมดคือแตกประเด็นนะครับช่วงหน้าติดตามเจาะข่าวเด่นกับคุณสรยุทธ์ส่วนช่วงนี้ทีวี360องศาผมลาไปก่อนสวัสดีครับ